อลังการมาก
ครับขอบคุณครับ
กับวันเกิดปีที่
ปีที่อ่าถ้าเป็นการจัดงาน COOL JAM Birthday Charity คือปีที่สอง ถ้าครบรอบอายุก็คือ ยี่สิบเก้า
โอ้ปีที่ยี่สิบเก้าคือจัดเต็มมาพร้อมกับ
ครับ
บอกบุญใหญ่ด้วยเนาะ
เป็นธีมงานวัดครับธีมงานวัดก็คือ
เออ
ตั้งใจว่าทุกๆวันเกิดอยากทำบุญ แล้วอยากทำบุญใหญ่แล้วให้ทุกคนทำได้ด้วย ใช่ไม่อยากทำคนเดียว
ไม่อยากทำคนเดียวก็เลยปีปีนี้ชวนแฟนๆมาหู
<laughs> ใช่ครับ ใช่ก็
หกพันคนอ่ะ
ชวนมาเยอะชวนมาเยอะกว่าเดิมครับ
เออ
ครั้งที่แล้ว สามร้อย คนหรือ สี่ร้อย คนประมาณนี้แหละครับ ครั้งนี้ก็เลยเอาเลขมงคลเป็นเลขวันเกิดตัวเองก็คือ แปดแปดแปด
เออ
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้นะว่าแฟนๆเขาลงทะเบียนกันมา ขนาดไหน
ข้างในหนาแน่นมากคน ทั้งบูธกิจกรรมทั้งแบบมีเดี๋ยวมีโชว์ด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ คือบูธกิจกรรมเราก็ให้แบบแฟนๆเขาลงทะเบียนมา เพราะว่า ทุกๆครั้งอ่ะเราไปก็สถานที่แบบเวลาเราไปจัดงานอะไรอย่างเงี้ยหรือไปอีเวนต์นะครับมันมันน้อยมาก แล้วแฟนๆเขาก็อยากจัดกันไหนๆก็ครั้งนี้ผมจัดเองแล้ว ผมก็เลยอ่ะ ให้แฟนๆเขาได้มาทำแบบสิ่งที่อยากทำกันเต็มที่ไปเลย แล้วก็มีโชว์เขาดูโชว์ผมไปแล้วเมื่อสองสามวันที่แล้ว
อ่า
คราวนี้ผมดูโชว์เขาบ้าง
ก็คือ request มาเลยว่าแฟนๆต้องจัดโชว์ไหมจัดโชว์
ใช่ครับใช่ผมบอกไปเลยว่าใครอยากมีโชว์ในงานใครอยากจัดโชว์ในงานลงทะเบียนมาได้เลยแล้วก็มีการแบบประกวดกันด้วยเป็นรางวัลอ่า <laughs> ขวัญใจผู้ใหญ่แจม
เออผู้ใหญ่แจม
<laughs> ครับ
ปีแล้วปีนี้มาเราเราทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่แจม
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านช่องวันก็ได้
เออแล้วแบบว่า
<laughs> ตัวแทน
ปีนี้ก็คือบุญใหญ่ที่เราตั้งใจทำก็คือจะนำรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายไป
ครับ
สร้างพระพุทธรูปเนาะ
ใช่ครับเป็นเอ่อรายได้หลังจากที่เราหักจากค่าใช้จ่ายที่เราทุกอย่างหมดแล้วอย่างเงี้ยครับไป สร้างพระพุทธรูปปางเอ่อป่าเลไล ซึ่งเป็นปางประจำวันเกิดของผมผมเกิดพุธกลางคืน ใช่
ที่ไหนอันนี้ไอ้ตั้งตั้งใจว่าจะถวายที่วัด
ที่วัดป่าเจริญธรรมครับที่บ้านนาคำน้อยที่บ้านผมเอง
อ่าจังหวัดอุดรธานี
คือ ใช่จังหวัดอุดรธานีคือจริงก็อยู่วัดผมอ่ะอยู่กับวัดนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วแหละก็เข้าอุ้ยตั้งแต่ยังไม่รู้สึกว่าตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะวัดยังไม่ได้ยังไม่ไม่ค่อยมีพระมาอยู่ไงครับแล้วก็มีแบบมีเดินธุดงค์มาแล้วก็เข้ามาแบบบ้างไงครับแต่ตอนนี้คือก็มีพระประจำก็คือเป็นท่านเจ้าอาวาสอยู่ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผม เรียนโรงเรียนเดียวกัน
เหรอ
แล้วตอนนี้ท่านก็ได้ไปบวชแล้วแล้วก็บวชบวชมาพอสมควรเลยแหละ ก็เลยเลยถามย่าว่า ทางเอ่อหลวงพี่อยากได้ไหมทางเจ้าอาวาสเขาอยากได้ไหมก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้ติดขัดอะไรผมก็โอเคงั้นก็ ทำบุญใหญ่กันด้วยการสร้างพระแล้วกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นปีชงด้วยครับปีนี้ คือด้วย
เก้า
ยี่สิบเก้า
ปีนี้พี่ชงเหรอ
ชงครับชงร้อย
เกิดปี
ปีจอครับ
เหรอ
ปีจอ
ก็เลยต้องมูให้หนัก
ก็ไม่ได้ไม่ได้งมงายแต่ก็เชื่อไว้ก็ดี
เออ เออ
<laughs> ใช่ครับ
ไปไปเช็คมาแล้วใช่ไหมว่าชงร้อยเปอร์เซ็นต์นี้มีอะไรที่ต้องต้องระวังบ้าง
จริงๆไม่ได้เช็คว่าต้องระวังอะไรครับเพราะว่าผมมาเป็นคนเป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องดวงอะไรขนาดนั้นหรอกไม่ได้งมงายแต่ว่าก็เชื่อไว้นิดๆก็ดีก็เลยไม่ได้ไปนั่งดูว่าเออต้องระวังอุบัติเหตุเพราะงั้น คืออุบัติเหตุระวังไม่ได้
เออ
เราระวังได้ที่ที่ตัวเราเองอะเราระวังคนอื่นไม่ได้ ก็ไหนๆก็ถือโอกาสทำบุญแล้วก็แก้เคล็ดไปด้วยเลยแล้วกันให้มันสบายใจขึ้นนะครับ
ครูแจม birthday party birthday เชิญ
Charity
charity ปีนี้ก็เลยแบบบุญใหญ่
ครับ ใช่ครับเออ
ชวนแฟนๆมาทำเนาะ
ใช่ก็ชวนแฟนๆมาทำครับจริงๆในงานจริงๆอยากเปิดมากกว่านี้แหละแต่ด้วยว่าเป็นเป็นวันธรรมดาด้วยผมก็เข้าใจว่าแฟนๆก็ต้องทำงานกันบางคนก็ลางานมาครับเราก็เลยเปิดเอ่อมีทาง live streaming เอ้ยไม่ใช่ live streaming live ทาง ไอ จี ของผม
ไอจี
ใช่ครับสามารถบริจาคผ่านทางนั้นได้เหมือนกันสมทบมาได้ในบัญชีแจมรชตะเพื่อการกุศลจริงๆใช้บัญชีนี้มาตลอดแต่แรกอยู่แล้วทางทางธนาคารเขาช่วยช่วยเปิดให้ครับ
อันนี้ก็คือเราตั้งใจที่จะทำทุกปี
ใช่ครับ
ซึ่งปีนี้ก็เป็นไงบ้างครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะ
โอ้ยใหญ่ขึ้นมาก
เออ
สังเกตดูตั้งแต่เวลาเราไปแบบทัวร์ทัวร์ในเอเชียครับตอนนี้ยังอยู่ในเอเชียเนาะก็ทัวร์กันก็มีแฟนๆที่เป็น inter fan ต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฟนๆในไทยก็เยอะมากขึ้นหลังจากที่ fan con จบไปก็เห็นเลยว่าโอ้โห คนเขาเขา คือแฟนๆเขาก็ยังติดตามเราอยู่ตลอดทั้งปีอะครับผ่านมาปีกว่าผมยังไม่เคยคิดเลยนะว่า เออจะมานานขนาดนี้จริงๆ
ใช่ไหม
ใช่พี่
นี่คือปีกว่าเอง
ปีถ้านับจากตอนคุณชายก็ตุลาตุลาปีกว่าๆปีกว่าๆครับครับประมาณเกือบเกือบปีครึ่ง
ใจมันทำให้ใจเราฟูขึ้นไหมเวลาได้เจอแฟนๆเข้ามาแบบว่า
ครับ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเยอะขึ้น
จริงๆมันทุกครั้งเลยพี่ก็คือเวลาแฟนๆเขาตามไปงานแต่ละที่เนี่ย มันเป็นกำลังใจให้เราทำงานต่อ
เออ
คือเวลาจะออกจากบ้านน่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะไปร้องเพลงอะไรให้เขาฟัง
อืม
เขามาแล้วเขาจะมีความสุขหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยทำงานเขาเครียดผมเข้าไปแอบดูเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าอืมเนี่ยได้เห็นหน้า ได้เห็นหน้าในงานก็โอเคแล้วก็แบบรู้สึกแบบฮิวขึ้นมาได้เงี้ยอ่าอย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้เขาในในการทำงานเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าในกลับกันทางผมเอง เหนื่อยแหละอันนี้ยอมรับเลยทำงานเหนื่อยตื่นเช้ากลับบ้านดึกนอนน้อยอย่างเงี้ยครับแต่ผมอยากไปทำทุกงานผมอยากไปทำทุกงานผมอยากไปเจออยากไปเจอกันอยากไปเจอบรรยากาศคือในแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน ครับ
ในปีนี้อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ก็ขอบคุณที่ยังตามกันอยู่ ยาวนานมากๆเลยครับรู้ว่าบางคนมาจากต่างจังหวัดแล้วเหนื่อยมาจากต่างประเทศแล้วเหนื่อยนะครับยังไงก็ ถ้าสะดวกก็แวะมาหาได้เสมอถ้ามีงานหรือว่าตัวเองว่างหรือว่าติดธุระอะไรก็สามารถแบบในโซเชียลก็ได้ไงครับเล่นๆก็ได้ผมเข้าไปส่องตลอดอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> เข้าไปส่องอยู่ตลอดเห็นอยู่ตลอดนะครับแล้วก็งานสำคัญสำคัญแบบนี้ก็อยากให้ร่วมกัน ทำบุญนะครับทำบุญด้วยกันชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีก <laughs> โอเคประมาณนี้
ก็เดี๋ยววันนี้ รอสรุปยอดอย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกันว่า เอ่อยอดที่จะได้วันนี้เท่าไหร่ จริงๆไม่คาดหวัง ก็ตามที่ตามศรัทธาเลยครับ ตามศรัทธาเลย
ฝากฝากถึง แฟนๆฝากถึง
ครับ
โครงการดีๆของเราที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
ครับผมฝากด้วยนะครับกับ COOL JAM Birthday Charity ในปีนี้นะครับ เป็นปีที่ สอง แล้วเนาะก็มาทำบุญร่วมกันได้นะครับผมก็ปีนี้เราจะทำเป็นพระพุทธรูปหล่อ จริงๆ อยากทำเป็นทองเหลืองแหละครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ายอดบริจาคเท่าไหร่ ตั้งใจว่าเป็นทองเหลืองแล้วแล้วร่วมบริจาคด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์ผ่านทาง ไอ จี ของแจมเลย
ขนาดองค์พระไหม
ขนาดองค์พระจริงๆ อยากได้เท่าคน เพราะว่าปะปางปางป่าเลไลคือปางนั่ง คือนั่งลงก็จะเท่าคนพอดี คือ ทีแรกอะวัดหน้าตักหน้าตักมาแล้วก็ เอ๊ะหน้าตักควรจะเป็นปางมารวิชัยหรือเปล่า ที่เป็นนั่งขัดสมาธิอะครับ แต่พอเป็นป่าเลไลอะไม่น่าแล้ว น่าจะเป็นแบบ วัดความสูงมากกว่า
ว่าใหญ่กว่า
ก็น่าจะประมาณไซส์คนปกติเลยแหละครับ ไซส์ปกติเลย แล้วก็เดี๋ยวต้องไปถามทางวัดด้วยว่า พื้นที่ที่ใช้อ่าที่สามารถวางได้อะวางได้ขนาดไหน ครับ
ก็อนุโมทนาสาธุ
ขอบคุณครับ สาธุด้วยนะ
ค่ะ